And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to fall in love.
ออนไลน์มา
ตอนนี้ เรามีต้นกล้วย เราจะปลูกต้นกล้วยกัน กล้วยด่างลายพราง
ค่ะ
เนี่ยลายอย่างเงี้ย นะ
มีอันนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนเสียกระถาง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอากระถางออกไปก่อน
กระถางต้น
เดี๋ยวย่าดูกระถางก่อน ไอ้ดูต้นกล้วยก่อน เนี่ยเนี่ยต้นกล้วย
ต้นกระถางต้นไม้
เดี๋ยวเราดูนะ มันจะมี น้ำหยดเนี่ย อะไรพวกนี้
อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราก็ห่อไอ้นี่มากระดาษทิชชู่
ได้แล้วอัน่นี้จะทำอะไร
นี เดี๋ยวเราจะทิ้งตรงนี้ นี่นี่นี่ นี่ อ้าวมันมันจะได้อย่างนี้เลย เนี่ยมีรากมีเง่าแบบนี้
ก็อยากดู
นี่ไง อยากดูก็นี่ไงลูก
ดูปลา ก็อยากดูปลา
แบบนี้
ก็อยากดูปลา
เดี๋ยวเราจะปลูกกัน เดี๋ยวเราจะมาปลูกกล้วย ลายพรางกัน นะคะ รากงอกรากขาวๆงอกอ่ะ เห็นไหม อันนี้เราวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเตรียมปลูกใส่กระถางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะผสมดินก่อน
เป็นข้าวสารเหรอ
อืมครับ อ่าขั้นแรก นี่เลย จะใช้กาบมะพร้าว อันนี้เราแช่น้ำไว้แล้ว
จะ อ๋อ
นี่มันก็จะอุ้มน้ำ แล้วก็ผสมกับดิน
กิน
ดินอันนี้เป็นดินเกษตร
กินกระเทศเป็นดอกไม้
ดินหมักใบก้ามปู
เป็นดอกไม้ใช่ไหม
นะ เออ เป็นดินหมักกับใบก้ามปู มันก็จะมีธาตุอาหารที่พืชชอบ เดี๋ยวเราจะเทดินตรงนี้ลงไปเลย
ปูมันชอบเหรอ
ครับหื
ปูเคยชอบเหรอ
ต้นไม้ชอบ ไม่ให้ปูชอบ
ต้นไม้ชอบ
อ่า เดี๋ยวเราผสมครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ อ่า นี่เราก็เคล้า ให้เข้ากัน เดี๋ยวจะมากจะน้อยยังไง เดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่ม อันนี้รู้สึกดินจะน้อย น้อยไหม
ไม่น้อย
ไม่น้อย อ่า เนี่ยแบบนี้
มือ
อ่า
แต่ถุงมือเปิดเลยอ่ะ
ใช่ นี่ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงกระถาง
กระถาง
อืม อ่า
กระถางนี้
ครับ เดี๋ยวก่อนพี่เอื้อ เดี๋ยวร่วง
แต่มันมี
ลึก อ่า ก็ถือว่าเยอะ อ่า เสร็จแล้ว
ก็ใส่
เราก็เอาดินที่เราผสมเมื่อกี้เนี่ย
ผัก ที่ใส่ลงไปเลย
เออใส่ลงไป
ใส่ลงไปนี่ ตึ๊บ
เดี๋ยวไม่พอเราผสมเพิ่ม
ตึ๊บ ตึ๊บ
อืม
ย่า
อืม
ย่าก็เลือกอยากนั่งตรงนี้
เดี๋ยวก่อนจะนั่งได้ไงล่ะ
ก็เลือกชอบนั่ง ก็เคยนั่งตรงนี้โต๊ะนี้นะก็เคยนั่งโต๊ะนี้
ก็ย่าทำงานอยู่
ก็ย่าไม่ต้องเลย
ได้ดินประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ กล้วยลงไป
อันนี้เหรอ เหรอ
ครับ เดี๋ยวก่อนไม่ได้โกดเดี๋ยวกล้วยหัก อยู่เฉยๆย่าดูก่อน
เดี๋ยวมันหักตายเลยเหรอ
เออ หักสิ
แล้วก็ตายเลยเหรอ
ตายสิ ทำอะไรต้องเบาๆลูก เนี่ย มันน้อย
แม่ไปแล้วเหรอได้เดี๋ยวว่าไปก่อนนะ
อืม
ไม่ทำไม่ แม่ค่ะ เสียใจ
Go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan. Let him do his thing.
นี่การปลูกกล้วยด่าง
If you're leaving me, then I wish you the best. I hope you find what you're looking for. One last kiss goodbye, and you need to know. If you love me, don't let me go. One last kiss goodbye, and you need to know. If you love me, don't let me go.